ต้องบอกว่าแต่ละลุคที่สื่อออกมานั้นเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับมาดามมดทั้งเสื้อผ้าหน้าผมรวมถึงขนตาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปแล้วค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้นะคะว่าในการแต่งตัวครั้งหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ วันนี้ทีมข่าวของเราไปหาคำตอบมาให้ฟังแล้ว ไปลองฟังเฉลยกันค่ะ
ต่ำๆนี้ก็ โห5 ชั่วโมงแล้วอะอะไรอย่างนี้แต่ก็ จริงๆแล้วมันก็ชินนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอาจจะเหนื่อยบ้างเวลาแบบนั่งแต่งหรือว่าเวลาล้างแต่ว่าจริงๆแล้วว่าเราก็สนุกไปกับมันคือถ้ามันเป็นงานแบบว่าขำๆมันก็เป็นชุดที่มีอยู่แล้วก็ได้หรือว่าเอาเป็นชุดที่เราประดิษฐ์ง่ายๆเช่นแบบชุดปลาหมึกอะไรที่มันตัดเย็บง่ายๆแต่ว่าถ้าบางงานมันต้องการชุดแบบใหญ่โตมากหรือว่า detail เยอะๆมันก็ต้องมีการแบบขั้นตอนการทำขึ้นมาใหม่
จุดเด่นของพี่มดเลยคือขนตาพี่มดอันนี้คือมีคนตัดให้เราหรือว่าเราอะไรยังไงมีคนตัดโดยเฉพาะเลยไหม
ใช่ใช่จะมีแบบทีมประดิษฐ์นะคะแล้วก็บางทีก็คือต้อง import เข้ามาก็มีอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูมีความแบบแตกต่างดูสวยงามอะไรเงี้ยค่ะ
ใส่แล้วมันหนักไหมพี่มด
ไม่หนักนะจริงๆแล้ว เออหรือเราชินไม่รู้นะแต่ว่าคนอาจจะคิดว่ามันหนักมันแบบอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วมันมีเทคนิคแล้วก็ มันขึ้นอยู่กับวัสดุด้วยจริงๆมันไม่ได้หนักนะการติดขนตาแบบผู้หญิงที่ติดชิดๆขอบตาอย่างนั้นนะหนักมากกว่าอีก